สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่องยูทูบทุกทุกท่าน เอา สำหรับคลิปนี้สรุปลาวพัฒนาท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ จั่งสิได้มีกำลังแรงใจมาลงคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้รับชมเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ ผู้ใดสิเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเด้อค่ะเด้อ สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ QR code แอดมินหนูน้อยแปะไว้ให้บนหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สแกน QR code เข้ามาแล้วบวกเพิ่มเพื่อนนะคะ บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาเด้อคุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยจั่งจะแนมเห็น สำหรับท่านใดที่สนใจสบู่เซรั่มสลายฝ้าเนาะค่ะเนาะ โทรสั่งได้เลยท่านผู้ชม ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ สรุปลาวพัฒนา เข้ามาคลิปใดแอดมินหนูน้อยก็โฆษณาขายแต่ของเนาะค่ะเนาะ เอาท่านใดที่สนใจก็สั่ง ท่านใดที่บ่สนใจก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เลื่อนข้ามผ่านไปท่านผู้ชม เอาก่อนจะไปเบิ่งชุดสรุปแนวทางของแอดมินหนูน้อยก็มาเบิ่งของสาวเยอรมันกันก่อนเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางของสาวเยอรมันเด้อค่ะเด้อ สู้กันต่อไปท่านผู้ชมเฮาสู้กัน สู้ไปนำกันท่านผู้ชม สาวเยอรมันคือว่าเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกเซียน หลุดทุกเซียนนะคะ เอาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชม สาวเยอรมัน เด่น 2 3 4 เลขติด 9 0 1 2 จับคู่ เน้นนะคะ 04 94 14 ชุดรองมี 03 13 93 ชุดกันมี 05 15 52 42 32 95 และ 02 นะคะ สำหรับแนวทางสาวเยอรมันคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาไปเทียบใส่กับท่านอื่นท่านผู้ชม หรือว่าเอาไปเทียบใส่กับเลขเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ว่ามันตรงเลขเจ้าของบ่ ถ้าตรงกะจัดท่านผู้ชม ต่อมาสิเป็นชุดครัวลาวเด้อค่ะเด้อ ครัวลาวของแอดมินหนูน้อยนะคะ สำหรับครัวลาวงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เข้าไปที่ 02 นะคะ เลขออก 002 แล้วก็ 20 เอา งวดนี้ก็น่าลุ้นเช่นเคยท่านผู้ชม น่าลุ้นคือเก่าสำหรับครัวลาว เอามาเบิ่งงวดนี้กันเลยท่านผู้ชม 33 หางเหมือนเดิม ชุดเต็มครัวลาวนะคะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเพิ่นก็ขอเนาะค่ะเนาะ เลขครัวลาวนี่ท่านผู้ชม เพิ่นเอาไปเทียบใส่กับเลขเพิ่นท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง ช่วงแรกๆ เข้าดีเนาะค่ะเนาะ แตกบนล่าง ช่วงหลังๆ มานี่หลุด แล้วก็เข้าแค่คู่เดียวหางเดียว แต่ว่างวดที่ผ่านมา คันแม่นเฮาเล่นหมด มันก็ได้กำไรอยู่เด้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันเด้งบนล่าง 0220 มันเด้งบนล่าง ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็บ่ขาดทุนท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาบ่ขาดทุนเด้ ครัวลาว สำหรับท่านใดที่ลงครัวลาวท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เก็บเกี่ยวข้อมูลท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการลงทุนนะคะ มีแนวทางกะยังดีกว่าบ่มีเนาะท่านผู้ชม เอา บัดทีนี้มาเบิ่งชุดสรุปแอดมินหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม ก่อนที่แอดมินหนูน้อยสิมาสรุปลาวพัฒนาคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยนอนหลับแหมท่านผู้ชม ฝันกลางเว็นอีกแล้ว ฝันกลางเว็นอีกแล้วท่านผู้ชม เป็นจั่งใดบุมื้อนี้ หิวนอน หิวนอนท่านผู้ชม หรือว่าเมื่อยรถมาจากบ้าน ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าหิวนอน หิวนอนท่านผู้ชม คันมื้อใดหิวนอนนี่ นอนฝันฝันเด้อท่านผู้ชม คันมื้อใดหิวนอน มันเป็นบางมื้อเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฝัน เลขสิบ่เข้าอยู่บ่ท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิบ่มีเฮอยู่บ่ท่านผู้ชม หรือว่าจั่งใด ความฝันแอดมินหนูน้อยฝันว่าจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ ฟังความฝันก่อนจั่งมาเบิ่งชุดสรุปนะคะเนาะ ขอเวลา 8 นาทีเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยฝันว่าได้สีข้าวเด้อท่านผู้ชม สีข้าว เทิงรถสี เทิงเฮาฟาดเอาแบบโบราณนั่นแหมท่านผู้ชม คิดออกบ่ มันมีไม้แล้วก็เฮาไปคีบกับมัดข้าวนั่นแหมท่านผู้ชม เอามาฟาดตีลงเทิงสี เทิงฟาดลง รถสีใหญ่ๆ ท่านผู้ชม สีข้าว ข้าวเปียกเด้ท่านผู้ชม บ่แม่นข้าวสาร สีข้าวสิขึ้นเล้าแหมท่านผู้ชม ข้าวหลายหลายท่านผู้ชม ข้าวเหลือง เต็มรถสีข้าวอยู่ อันนี้คือความฝันเด้อค่ะเด้อ ฝันเมื่อกี้นี่ก่อนสิมาสรุปลาวพัฒนา ฝันกลางเว็นเด้อท่านผู้ชม แล้วก็แอดมินหนูน้อยเคยฝันกลางเว็นนี่ มันแม่นเด้ท่านผู้ชม มันแม่นอีหลี หรือว่าลาวพัฒนาสิเข้าแล้วบ่ท่านผู้ชม หรือว่าจั่งใด เอ้า อันนี้ก็คือความฝันเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่ง บัดทีนี้มาเบิ่งทางเลขชุดสรุปแอดมินหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาก็คือว่าหลุดนะคะ เลขเด่น 5 กับ 6 ไม่มีสักตัว ก็คือหลุดเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม อันนี้ก็คืออันเก่า เก่านะคะ งวดนี้แอดมินหนูน้อยมั่นใจ แล้วก็จัดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม มั่นใจว่าเลขเด่นชุดสรุปนี่สิกลับมา มั่นใจเด้อค่ะเด้อ มั่นใจกว่างวดที่ผ่านมาอยู่ท่านผู้ชม แล้วก็ฝันดีนำท่านผู้ชม ฝันว่าได้สีข้าว เลขเด่นนะคะ เลขเด่นชุดสรุปงวดนี้ เด่น 4 กับ 5 มักนำบ่ท่านผู้ชม วิ่งรูดฟันไปที่ 4 นะคะ 4 ยาวๆ เลยท่านผู้ชม มักจัดขัดผ่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดสรุปแอดมินหนูน้อย ฝันดีนำท่านผู้ชม ฟันวิ่งรูดฟันไปที่ 4 จับคู่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยจับให้หกหางคือเก่า จับคู่ 46 47 48 56 57 58 เด้อท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 28 ตุลาคม 2567 นะคะ สายวิ่งสายรูด วิ่ง 4 รูด 4 นะคะ สามคู่เน้นๆ เด้อค่ะเด้อ สามคู่เน้นๆ 46 47 48 เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดสรุปแอดมินหนูน้อย ถูกใจคุณพ่อคุณแม่บ่ท่านผู้ชม ตรงกับเลขเจ้าของบ่ท่านผู้ชม ชุดสรุปลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยนะคะ งวดนี้เด่น 4 กับ 5 วิ่ง 4 รูด 4 ฟัน 4 เด้อค่ะเด้อ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอา สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตาม บ่มักเลื่อนผ่านท่านผู้ชม กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มอยากจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี กะสแกน QR code เข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ FC ที่เข้ามากดติดตามรับชมทางช่องแอดมินหนูน้อย แล้วก็รวมโตแอดมินหนูน้อยนำ มื้อนี้ก็ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ